สวัสดีครับทุกคนนี่อยู่เกม Overwatch 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วก็วันนี้ครับเรากลับมาอยู่กับฮีโร่แท้งตัวต่อไปดีกว่านะครับ ก็คือ Orisa นะครับ เป็นตัวละครที่ผมเนี่ยค่อนข้างที่จะพูดถึงหลายครั้งอยู่เหมือนกันในช่วงของการ counter tank ต่างๆ ว่ามันเป็นตัวแท้งที่เก่งมากสู้แท้งตัวนู้นตัวนี้ได้ดีมากนะครับ แต่ว่าทำไมคนถึงยังไม่ค่อยเล่นกัน หรือว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูกันเลยดีกว่าว่า Orisa เนี่ยเล่นยังไงแล้วมีเทคนิคการเล่นอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลย และถ้าเกิดว่าคุณกำลังอยากจะเติมเกม Overwatch แล้วไม่รู้ทำยังไงดี ผมขอแนะนำ Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100% ทักแอดมินไปได้เลย และอย่าลืมเข้าไปกดติดตามได้ที่ Line @richman shop และ Facebook Richman Shop เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและกิจกรรมต่างๆ ใครที่สนใจนะครับก็กดเข้าที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลย แล้วอย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะนะครับสำหรับ Orisa นะครับหรือว่าบางคนเรียกว่า Orisa นะครับแบบไทยจ๋าเลยก็แล้วแต่นะฮะเป็นตัวละครแท้งสายต่อสู้นะครับที่มีความสามารถในการโจมตีรุนแรงมากๆนะครับมีสกิล stun สกิลโซนพื้นที่ต่างๆ แล้วก็สกิลทำให้ตัวละครของตัวเองเนี่ยมีความอึดถึกขึ้น แล้วก็เป็นตัวที่เรียกว่าเน้นการใช้ตัวละครตัวเองเนี่ยแหละครับเป็นโล่ไม่ได้มีโล่กลาง barrier ให้กับเพื่อน แต่ว่าใช้ตัวละครตัวเองนี่แหละเป็นตัวชนคอยดันตัวละครอื่นไม่ให้เข้าใกล้ทีมของเราได้นะฮะสำหรับปืนของ Orisa นะครับจะเป็นปืนคล้ายๆกับ Gatling Gun นะครับเป็นการยิงแบบว่ากดคลิกซ้ายฮะเป็น projectile นะครับมีการเคลื่อนที่ของกระสุนนะครับ แล้วก็ใช้การ reload แบบเป็นชาร์จนะครับ กระสุนของ Orisa เนี่ยมีไม่จำกัดนะครับ แต่จะเห็นหลอดสีขาวที่ขึ้นมานะฮะ ก็คือเป็นหลอด overheat นะครับ ถ้าเกิดว่าเรายิงจนเต็มโดยที่ไม่พักเลยนะครับ มันก็จะ overheat แล้วก็ยิงไม่ได้ช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ อย่าให้มันเต็มละกัน ก็พยายามเลี้ยงประคองเอาไว้นะครับ ใครๆ คนที่เคยเล่นพวกปืน Gatling Gun แบบนี้ก็น่าจะเข้าใจวิธีการทำงานอยู่นะ สกิลแรกทำการกด left shift ครับ จะเป็นการแข็งตัวเองนะครับ เหมือนเพิ่มเกราะให้กับตัวเอง แล้วก็ทำให้ Orisa เนี่ยไม่ติดสถานะ stun หรือว่า slow ต่างๆเลยนะครับ คือต้าน CC แบบ 100% ถ้าคิดภาพไม่ออกก็คือเหมือนกด BKB นะครับ กด BKB ของเกม Dota เลย นี่เป็นตัวทองนะครับศัตรูจะ stun Orisa ไม่ได้เลยนะครับ stun slow ต่างๆ ไม่ติด Orisa มีเลือดเพิ่มขึ้น แล้วก็โดน damage น้อยลงด้วยนะครับทำให้ตัวละคร Orisa เนี่ยคือโคตรอึดเลยนะ สภาพกดพอกด Fortify นี่คืออึดมากเลยนะ แถมตอนที่เปิดใช้ BKB อยู่นะครับ ตัวละคร Orisa เนี่ยการยิงของเขาเนี่ยจะเพิ่ม Overheat น้อยลงด้วยนะครับ ปกติแล้วเวลายิงนะครับ สังเกตดูที่ปืนนะครับ ก็คือจะขึ้นเร็วใช่ไหมฮะ แต่พอเรากด left shift ครับ มันจะขึ้นช้าลงทำให้เราสามารถที่จะยิงบู๊สดได้นานขึ้นนั่นเองนะ สกิลที่ 2 จะเป็นการควงหอกนะครับ โดยที่เวลาที่คุณควงหอกนะ การโจมตีทั้งหมดที่เข้ามาด้านหน้าของ Orisa นะครับจะถูก negate หมดเลยก็คือไม่โดนเลย รวมถึงมี react ต่างๆ ด้วยอะไรฮะตีก็ไม่โดนแบบนี้ครับกดแบบนี้จะควงหอกแป๊บหนึ่งนะฮะ ซึ่งตอนที่เราควงหอกอยู่นะครับ จะทำให้ตัวละครเราวิ่งเร็วขึ้นด้วย วิ่งแบบว่าไปข้างหน้านะครับ ถ้าเกิดถอยหลังนี่ speed เท่าเดิม แต่ว่าถ้าวิ่งไปข้างหน้าเนี่ย speed จะเร็วขึ้นนะ แล้วก็จะผลักศัตรูที่อยู่ในระยะของการควงหอกด้วยนะครับ นี่แบบนี้นะครับผลักมันร่วงไป ก็คือ1 skill ทำได้ความสามารถหลายอย่างมากนะ skill นี้ได้ทั้งผลักศัตรูทำ damage ป้องกันกระสุนที่เข้ามา แล้วก็เพิ่ม movement speed ในการเดินไปข้างหน้าด้วย คือ skill เดียวนี่คือแบบทำได้หลายอย่างมากๆนะ แล้วการที่คุณบล็อกกระสุนต่างๆเนี่ยคือบล็อกได้หมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น ultimate ของซาเลียอย่างเงี้ยก็บล็อกได้นะครับ กระสุนปืนของฮันโซต่างๆ ulti คือได้หมดเลยจริงๆ มันคือ Defense Matrix ขนาดย่อมอะครับ ต่อไปคือ skill คลิกขวาครับ จะเป็นการเขวี้ยงหอกเข้าไปนะครับฟ้าวปึ๊บ ถ้าเกิดว่าโดนศัตรูก็จะทำให้เขาเนี่ยกระเด็นไปข้างหลังนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าโดนกำแพงก็จะติด stun เพิ่มขึ้นไปนานขึ้นอีกนิดนึง ซึ่งการขว้างหอกธรรมดาเนี่ยก็ทำให้ติด stun อยู่แล้วนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณขว้างหอกแล้วไปแล้วติดกำแพงด้วยเนี่ยก็คือยิ่ง stun นานขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ส่งผลแรงขึ้นด้วย ในส่วนของ skill ultimate จะเป็นการควงหอกครับ Orisa จะทำการดึงตัวละครรอบตัว Orisa เข้ามาอยู่ตรงจุดศูนย์กลางนะฮะ แล้วก็จะทำการชาร์จพลัง โดยที่จะควงหอกไปรอบๆ คุณสามารถที่จะปล่อยพลังโจมตีตอนไหนก็ได้นะครับ ยิ่งคุณชาร์จไปนานก็ยิ่งแรง พอปล่อยปุ๊บจะเป็นการทำ damage ใส่ศัตรูทุกตัวที่อยู่ในวงของ Orisa นะครับแบบนี้นะฮะ มาดูไม่อโมเลนะครับ skill แรกคือนี่ฮะ เห็นป่ะ มันจะชาร์จไปแล้วก็ทุบลงไปแบบนี้นะครับ อันดับแรกคือดึงเข้ามาก่อนนะครับ แล้วก็ทุกตัวละครที่อยู่ในวงเนี่ยจะติด slow นะครับ จะเดินช้าลง Orisa ก็จะควงไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณอยากจะใช้ตอนไหนก็คือกดคลิกซ้ายทุบหอกลงมา ก็จะทำ damage รอบๆตัวละคร ซึ่งตอนที่เรากด ultimate นะครับตัวละครเราเนี่ยจะได้ผลเหมือน skill Fortify ทำงานด้วยนะครับ ก็คือเราจะตัวทองไม่โดน stun นะครับ แล้วก็ได้เลือดเพิ่ม โดน damage น้อยลงแบบนี้นะฮะ ดูอีกทีนึงเผื่อบางคนไม่ได้สังเกตนะฮะ นี่ว่าตัวเราเป็นตัวสีทองนะครับ ก็คือเราไม่โดน stun เลยนะครับ ไม่โดน stun อึดขึ้นถึกขึ้น ทีนี้เรามาเริ่มที่เทคนิคการยิงกันก่อนนะครับ ปืนของ Orisa เนี่ยนะครับ มันเหมือนจะดีนะฮะ ในเมื่อมันค่อนข้างแรงทีเดียว แต่ว่าในการยิงระยะไกลเนี่ย ผมบอกเลยว่ายิงโดนค่อนข้างยากมากๆนะครับ ถึงแม้ว่าจะใช้เพื่อการสแปมตามตึกซอกต่างๆเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่นะครับ ก็คือใช้พอยิงได้นะแต่ว่าไม่ได้ดีมาก ฉะนั้นถ้าให้ดีที่สุดก็คือการยิงระยะใกล้แน่นอนครับ ยิงระยะใกล้อัดเข้าไปนี่คือแบบโคตรแรงนะฮะดูดิ เนี่ยบอกได้เลยว่าแรงมากๆนะปืนเนี้ย ฉะนั้นนะครับระยะที่หวังผลได้มากที่สุดก็คือระยะใกล้นะครับประมาณ 10 เมตรกว่าๆเนี่ยยังพอเล็งโดนได้ง่าย ถ้าไกลกว่านั้นแล้วเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเล็งโดนค่อนข้างยาก แล้ว damage มันก็จะไม่ได้สูงอย่างที่คิด บางคนเห็นแล้วอาจจะคิดว่าโหปืนมันโกงจังเลยนะครับยิงเป็น Gatling gun แต่เอาจริงคุณลองไปเล่นดูนะครับระยะไกลๆเนี่ยมัน damage ไม่ได้แรงเวอร์อะไรเลยนะแถมต้องยิงเผื่อๆอีกต่างหากนะครับถ้าเกิดเจอศัตรูเดินไปเดินมา ก็คือต้องเผื่อเอาไว้อีกนะนี่ยิงตรงๆก็จะไม่โดนต้องยิงเผื่อนิดนึง สรุปรวมๆมันก็ยังไม่ได้ใช่ปืนที่ยิงยากอะไรมากมายขนาดนั้น เชื่อว่าถ้าเกิดว่ายิงระยะกลางๆใกล้ๆเนี่ยถ้าเล่นจนชินแล้วก็สามารถยิงได้ง่ายมากๆ แล้วก็ทำ damage ได้แบบต่อเนื่องแน่นอนนะ ในส่วนของการใช้ skill Left Shift นะครับ เทคนิคการใช้ skill นี้เนี่ยมันจะไปควบคู่กับการใช้ skill Javelin ที่ผมจะพูดในส่วนต่อไปนะครับ skill ไอควงหอกอะแต่ว่าโดยรวมของตัวพื้นฐานของ skill เองอะไม่ได้มีอะไรมากเลยนะครับ ก็คือเจอหน้าศัตรูก็เปิดไปเลย เปิดไปก่อนนะครับ นะแค่นั้นเอง มันก็ <laughs> ไม่น่าจะมีเทคนิคอะไรเพิ่มนะครับ ที่มันจะเกี่ยวข้องกับสกิล Javelin เมื่อกี้ก็คือสกิลควงหอกอันนี้นะครับ จะเห็นได้เลยว่ามันมี cooldown ที่ระยะสั้นกว่านะครับ แล้วถ้าเกิดว่าคุณอยากจะให้การเล่น Orisa แบบถึกที่สุดทำยังไงนะครับ สิ่งที่มันเกี่ยวเนื่องกันก็คือเรื่องของการวนสกิลนะครับ ความเก่งของตัว Orisa มันอยู่ที่การวนสกิลของคุณให้มันมีประสิทธิภาพ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มี 2 สกิลของ Orisa นะครับ ทั้ง Fortify แล้วก็สกิลควงหอกเนี่ย บอกได้เลยว่าเป็นตัวที่บางมากๆ ฉะนั้นทำยังไงให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดครับ ก็พยายามใช้สกิลควงหอกเปิดก่อนนะครับ สมมุติว่าคุณกำลังจะเข้าปะทะใช่ไหมครับ คุณก็เปิดด้วยการควงหอกก่อน เพราะว่าสกิลควงหอกเนี่ย cooldown มันสั้นกว่านะครับ พอถึงสัก 4-5 วิปุ๊บคุณก็เปิดสกิล Fortify ต่อ เพื่อทำการป้องกัน แล้วก็บู๊ต่อทีนี้เห็นป่าวว่าสกิล E มันกลับมาแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเจ็บหนักคุณก็ใช้สกิล E เพื่อดันออกไป แล้วก็กลับมาตั้งหลักใหม่ แบบนี้ก็คือเป็น1 loop ที่สามารถทำได้นะครับ เปิดด้วยการควงหอกก่อน Fortify แล้วก็ควงหอกอีกทีหนึ่งมันจะทำให้ cooldown พอดีแล้วก็เซตนี้สามารถที่จะใช้ยืนสู้กับศัตรูได้ถึงระยะหนึ่งเลย ทวนอีกรอบนะ สมมติคุณจะเข้าปะทะใช่ไหมครับ คุณเจอหน้าศัตรูปุ๊บคุณควงหอกเข้าไปก่อน เพื่อทำให้ตัวละครเราวิ่งเร็ว จากนั้นพอถึงระยะประชิดปุ๊บ คุณกด Fortify แล้วก็ทำการโจมตีนะครับ ตรงนี้ก็ทำให้เราสามารถจะบู๊ได้เต็มที่เพราะว่าปืนเราขึ้นช้าด้วยเห็นป่ะนะครับ แล้วพอสกิลตัวทองเราหมดปุ๊บ cooldown ของสกิลควงหอกมันจะมาพอดี แล้วก็ควงหอกออก หรือไม่ก็ควงหอกบู๊ต่ออะไรก็ได้นะ อยู่ที่สถานการณ์หลังจากนั้นแล้วว่าจะทำยังไง แต่หลักๆก็คือคุณควรจะวนสกิลให้เป็นนะครับ พยายามดู cooldown ให้ดี อย่าแบบว่าเปิด2สกิลพร้อมกันเนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้ไม่เอานะครับ ถ้าเกิดคุณเปิด2สกิลพร้อมกันสิ่งที่เกิดขึ้นคือตัวละครคุณมันจะไม่มีสกิลให้เล่นทำให้มันจะโคตรบางนะครับ ตายโคตรง่าย ซึ่งนั่นไม่ดีแน่นอนนะ การเล่น Orisa ของคุณมันต้องยืนให้นานที่สุดนะครับ ฉะนั้นก็อย่าลืมนะครับเรื่องนี้ ซึ่งหลังจากที่คุณ master การวนสกิลของ Orisa แล้วนะครับ ตัวละครนี้จะเป็นตัวละครที่เล่นแล้วโคตรมันนะครับ โคตรของโคตรมัน เพราะคุณจะแบบว่าเข้าปะทะแบบเดือดมากๆ เช่นคุณควงมาอย่างนี้นะครับควงเสร็จปุ๊บบูยิงต่อ Fortify ยิงต่อ cooldown มาเสร็จปุ๊บเอาควงต่อปาหอกอะไรเงี้ยนะครับ คือมันจะเป็นตัวที่แบบเล่นโคตรมันอ่ะ เป็นแทงที่เล่นสนุกที่สุดแล้วสำหรับผมเลยนะ ส่วนตัวผมชอบเล่น Orisa มากที่สุด เพราะมันเล่นมันจริงๆอ่ะ มันแบบมันไล่ฆ่าแบบ นี่คือนิยามของคำว่า DPS ตัวใหญ่แบบที่แท้จริงอ่ะ คือแบบ pure damage ไม่มีป้องกันเพื่อน ไม่มี defense อะไรทั้งนั้น กูแบบบู๊แหลก แล้วก็แถมอีกนิดนึงของสกิลควงหอกนะฮะ อย่างที่บอกว่าสกิลนี้เนี่ย มันสามารถดูด projectile ที่เป็น ultimate ได้ด้วย ฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณ นับ ultimate เป็นเนี่ย คุณอาจจะเก็บไว้ใช้จังหวะสำคัญสำคัญเผื่อแบบว่าล่อให้ศัตรูจะ Graviton Surge มาแล้วคุณก็โล่เนี่ยกันทิ้งไปก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้อยู่ที่ Mind Game สามารถใช้เป็นตัวล่อได้ หรืออย่างหนึ่งคือคุณสามารถใช้ผลักตกตึกได้นี่สำคัญมากนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นด่านที่มีหลุมมีบ่อมีเหวต่างๆเนี่ยอย่าลืมใช้สกิลนี้ให้มีประโยชน์สูงสุดนะครับ ถ้าเกิดเจอศัตรูประมาทเดินมาใกล้เหวเมื่อไหร่เนี่ย คุณก็วิ่งใส่ไปเลย เจอว่าวิ่งไถมึงเจอกู ไถมันนะครับ รับรองว่า สามารถทำให้คุณ clutch เกมได้ในบางเกมแน่นอนนะ ต่อไปคือเรื่องการใช้สกิลคลิกขวานะครับ สกิลนี้เนี่ยมันก็ไม่มีอะไรมากนะ มันจะชาร์จก่อนนิดนึงนะครับ เราจะถือหอกก่อนแป๊บหนึ่งแล้วค่อยขว้าง ฉะนั้นเวลาเล็งก็ เล็งเผื่อนิดนึงนะครับ แต่ว่าสกิลหอกนี่ก็ไม่มีอะไรมากเท่าไหร่ ที่จะมีก็คือเรื่องของการที่คุณอาจจะเล่นกับพวกตัวละครที่แพ้ stun ต่างๆ เช่น Doomfist Reinhardt อะไรพวกนี้คุณอาจจะเก็บ stun เอาไว้เพื่อ stun เขาจังหวะสำคัญก็ได้ แต่โดยส่วนตัวปกติแล้วผมก็จะปาไปเรื่อย เพราะว่าผมอยากจะเน้นไปที่การโฟกัสที่ support ได้เหมือนกันนะ คุณปาหอกไปโดน support แล้วยิงซ้ำไปเนี่ยเขาก็เลือดลดไปเยอะเหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าศัตรูเขาเริ่มจะมี ultimate แล้วนะครับ คุณอาจจะลองเก็บหอกเอาไว้แป๊บหนึ่งก็ได้ เผื่อศัตรูไล่นู่นไล่นี่ เช่น McCree ไล่ High Noon อย่างเงี้ย คุณก็ stun หยุดได้นะครับ ส่วนเทคนิคการใช้สกิล ultimate นะครับ อย่างแรกที่คุณต้องรู้ก่อนเลยว่าสกิล ultimate เนี่ยมันไม่ได้ดีมากนะครับ เวลาที่คุณใช้ ultimate ปุ๊บมันดึงศัตรูเข้ามาใช่ไหมครับ แล้วตัวละครเราก็จะเริ่มชาร์จพลัง ตอนแรกเนี่ยพลังมันจะยังขึ้นไม่ค่อยเร็วนะครับ แล้วจะมาขึ้นเร็วในตอนท้ายสำหรับตัวเลขที่สามารถฆ่าตัว 200 HP ได้แบบเป๊ะๆนะครับ ก็คือ 160% นะครับ พอคุณกด ultimate มาเนี่ย ถึง 160% เมื่อไหร่คือสามารถฆ่าได้แล้วตัวเลือด 200 นะฮะ แล้วก็ไม่เกี่ยงด้วยนะว่ายิ่งอยู่ใกล้ยิ่งแรงอะไรนะครับ คือมันทำ damage ทั้งหมดบนพื้นที่ตรงนั้นเลยนะครับ ฉะนั้นก็เป็นอีกสกิลหนึ่งที่ถือว่าพอใช้ได้นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ดีมากเพราะว่าศัตรูเนี่ยสามารถก็คือเดินออกได้แบบธรรมดาเลยนะครับ มันแค่ slow ไว้แต่ว่าไม่ได้ถึงกับ stun อะไรต่างๆ ประโยชน์จริงๆของมันเนี่ยก็คือคงจะเป็นการที่ดึงศัตรูเข้ามามากกว่านะครับ เช่นคุณอาจจะใช้ดึงเพื่อทำ combo กับเพื่อนก็ได้ ดึงเข้ามาโดน Reaper ultimate อย่างนี้ หรือว่าดึงเข้ามาโดน Pharah ultimate ต่างๆ อันนี้สามารถทำได้นะครับ ก็คือนัดแนะกับเพื่อนไว้ว่าเอ้ยเดี๋ยวกูเข้าไป ultimate แล้วเดี๋ยวมึงรอตรงกลางวงเลยอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ทำได้แน่นอน แต่นอกจากนั้นแล้วนะครับ สกิลนี้ก็คือใช้ใช้ไปเถอะนะครับ มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรขนาดนั้นนะ มันหวังผล kill ยากมากๆนะ แค่แบบดึงศัตรูมาได้เหนี่ยวรั้งเขาไว้หน่อยเนี่ย เราให้เพื่อนช่วยทำ damage สักเนี่ยสักนี้ก็พอแล้วนะครับ ประมาณนี้ก็คือแรงแล้วนะ ถ้ายิ่งคุณรอนานศัตรูก็ยิ่งออกจากวงไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดว่าศัตรูไม่ออกจากวงสักทีนะครับ คุณก็แน่นอนฮะ เอาชาร์จเต็มที่เลยนะ จะได้เผื่อเราได้ kill ด้วยมันก็ยิ่งดีนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ละกัน จริงๆ เรื่องของ Ultimate Orisa นะครับ มันมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำไว้นะฮะผมเห็นหลายคนเนี่ยเอาไปทำกัน มันออกแนวมีมมากกว่านะครับ ก็คือไอ้ท่า Ultimate ของ Orisa เนี่ยมันสามารถที่จะดึงศัตรูเข้าหาได้ใช่ไหมครับ เนี่ยสมมติทำแบบนี้นะครับ โดยการที่เราเนี่ยกระโดดเข้าไปเพื่อทำให้ศัตรูตกเหวนะครับ เราเดินแบบนี้ก่อนชิวๆไปนะครับ แล้วพอเราใกล้ศัตรูใช่ไหมครับ เราโดดมาอย่างนี้ เราดึงให้เขาตกเหวนะฮะ นี่ <laughs> เห็นไหม คือมันเป็นเทคนิคที่เรียกว่าไงดี มันอาจจะใช้ไม่ได้จริงอะไรขนาดนั้นหรอกนะครับ แต่ว่า for the meme นะฮะ อันนี้สามารถทำได้ ลองไปทำดูได้นะครับ ซึ่งผมเนี่ยไม่ขัดศรัทธานะครับ ว่าจะทำแบบนั้น แต่ว่า มั่นใจนิดนึงนะฮะ ไม่งั้นนี่คือ go home แน่นอนนะครับ เพื่อนด่า นะ ดูอีกรอบหนึ่งนี่ สมมติคุณจังหวะดีๆนี่ มาใกล้เยอะเลย อ่ะ มานี่เข้ามานี่ group up with me นะครับลงมา เย้ลวง สำหรับเทคนิคการเล่นทั่วไปของ Orisa นะครับ ตัวละคร Orisa เป็นตัวละคร main tank ที่มีความสามารถในการทำ damage ได้สูงมากๆ เพราะฉะนั้นหน้าที่หลักของเขาในการเล่นในแต่ละ fight นะครับ ก็คือการทำ damage ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการยิงแท้งยิงโล่ บางจังหวะคุณอาจจะยิง sup ก็ได้ Orisa เนี่ยเป็นตัวที่ใช้การโซนพื้นที่โดยการใช้สกิลควงหอกในการผลักศัตรูให้กระเด็นออก แล้วก็ใช้ตัวละคร ของตัวเองเนี่ยเป็นที่กำบัง เพราะว่า Fortify ยืนค้ำไว้เนี่ยมันปืนมันแรงนะครับ ยิงระยะใกล้เนี่ยผมบอกแล้วว่ามันแรง ฉะนั้นถ้าเกิดว่า DPS จะเดินผ่าน Orisa หรือว่า Support จะเดินผ่าน Orisa โดยที่แบบเมินเขาไปเลยเนี่ยไม่มีทางเป็นไปได้แน่นอนนะครับ อันนี้คือวิธีการโซนของ Orisa โดยการที่เข้าไปเพื่อทำ damage ยืนค้ำเพื่อทำ damage ให้กับศัตรูทุกตัวที่ขวางหน้า ตำแหน่งการยืนแน่นอนครับว่า Orisa ต้องยืนหน้าสุดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็นี่คือสิ่งที่ Orisa ทำได้ดีที่สุดทำให้บางครั้งถ้าเกิดว่าทีมเราโดนล้วงหลังเยอะๆเนี่ย Orisa จะมีปัญหา เพราะว่าตัวละคร Orisa ไม่ได้มี mobility สูงมากนะครับ มีแค่สกิล Javelin ควงหอกที่ทำให้เพิ่มเคลื่อนที่อีกนิดนึง แต่ว่าไม่สามารถกระโดดไปโดดมาได้ขึ้นที่สูงก็ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันเลยเกิดเป็นข้อเสียของ Orisa ตรงที่ว่า ถ้าเกิดว่าศัตรูเล่นแบบว่าไม่สนใจคุณเลยนะครับ คือคุณก็ต้องทำเกมด้วยตัวเอง มันก็จะลำบากมากขึ้น ถ้าเกิดว่าศัตรูมัวแต่มุ่งแต่ฆ่า support ของคุณเนี่ย ไปไล่ฆ่า support ไปไล่ฆ่า damage โดยที่แบบข้ามหัวคุณไปเลย get ป่ะนะครับ ศัตรูก็แบบเล่นแบบไม่สนใจคุณทิ้งคุณไว้ข้างหลังแบบเนี้ย เราก็จะยิ่งเล่นลำบาก ฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คือในจังหวะที่ถ้าเกิดศัตรูมาล้วงหลังเราเนี่ย เราก็ต้องยืนชนแล้วก็ฆ่าไอตัวแนวหลังของฝั่งเขาให้ได้ในจังหวะที่เขาเข้ามาใกล้ แต่แน่นอนว่าสิ่งที่ผมบอกเนี่ยมันก็คือข้อเสีย เพราะว่าสุดท้ายแล้วต่อให้คุณฆ่า support เขาได้ แต่ว่าคุณก็ไม่ได้แบบป้องกันเพื่อนร่วมทีมคุณได้มากอยู่ดีถูกไหมฮะ คุณก็ไม่มีสกิลโล่ให้เพื่อน คุณไม่มีสกิลป้องกันให้กับเพื่อน อันนี้แหละคือปัญหาอย่างหนึ่งที่ทำให้ Orisa สามารถที่จะเล่นได้น้อยลง เพราะว่าเขาปกป้องเพื่อนไม่ได้นะครับ เขาไล่ฆ่าได้อย่างเดียวอะแต่ถ้าเกิดว่าคุณจะเล่นแบบสไตล์แลกกันไปเลยอย่างนี้มันก็โอเคอยู่นะครับ หรือว่า support เราดูแลตัวเองได้เนี่ย ก็ยิ่งทำให้ Orisa นี่คือเล่นได้ดีมากขึ้นเลยนะ ส่วนข้อดีของ Orisa แน่นอนครับว่าเป็นตัวละครที่สามารถสู้แทงได้ทุกตัว ปืน Orisa เนี่ยแรงมาก แล้วก็มีสกิล ในการบู๊ต่างๆ ครบ ฉะนั้นเนี่ยทำยังไงก็ได้ให้คู่ต่อสู้เนี่ยหันหน้าหรือว่าเบนความสนใจมาสู้กับเราเนี่ยรับรองว่าคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนกับการเล่น Orisa เราต้องทำยังไงก็ได้ให้ศัตรูแบบต้องฆ่า Orisa หรือว่าแม่งน่ารำคาญจังเลยแม่งโคตรแบบยิง sup อยู่นั่นแหละอะไรเงี้ยนะครับบีบให้ศัตรูมาสู้กับเราตรงๆจะดีที่สุดนั่นคือเวทีที่เราจะโดดเด่นที่สุด แต่ถ้าเกิดศัตรูไม่สนใจเราเมื่อไหร่ก็คือเซ็งเป็ดแน่นอนสำหรับตัวที่ Orisa แพ้ทางนะครับตัวแรกเลยก็คือ Junkrat ตัวนี้เนี่ยแพ้เต็มๆ เพราะว่าสามารถยืนได้ก็จริงนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเจอ Junkrat spam ไปเรื่อยๆเนี่ยบอกได้เลยว่ายังไงก็ยืนไม่ไหว พอหมดสกิลเมื่อไหร่เนี่ยคุณก็เตรียมตัวโดน Junkrat ถล่มกระทืบได้เลยนะฮะยิงสแปมอัดสแปมอัดเนี่ยแล้วคุณก็ฆ่า Junkrat เนี่ยค่อนข้างยากทีเดียวเขามีสกิลกระโดดไปกระโดดมานะครับแล้วก็ ultimate ของ Junkrat เนี่ยคุณแทบจะช่วยอะไรทีมไม่ได้เลยคุณโล่กันให้ก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้คือเหมือนกับก็ตามยถากรรมไปนะครับแต่หลักๆแล้วมันแพ้เพราะว่าตัว Junkrat เนี่ยสามารถสแปม Orisa ได้อย่างต่อเนื่อง ถึงแม้ว่าจะมีสกิล Javelin หมุนควงหอกที่พอจะกันได้บ้าง แต่พอหมดสกิลนั้นแล้วเนี่ยคุณก็คือตัวปั๊ม ultimate ดีๆนั่นแหละนะครับอีกตัวหนึ่งที่พอสู้ได้ก็คือ Reaper นะครับเพราะว่า Reaper เนี่ยยิงสู้กับ Orisa ไหว ถ้าไม่โดน stun กระแทกแล้วลุมก่อนเนี่ยบอกได้เลยว่าสู้ได้แน่นอนการยิง 1-1 สู้กับ Orisa สบาย รวมถึงหนีสกิล ultimate ของ Orisa ได้แบบโคตรง่ายนะครับ กด left shift ก็คือหนีได้เลย Reaper นี่คือ option ที่ดีที่สุดในการที่คุณจะแบบว่าวัดกับ Orisa ตรงๆไปเลยแบบมาดิใครยิงแรงกว่ากันอะไรเงี้ยส่วนตัวแท้งก็คือพวก Winston D.Va นะครับที่ผมเคยบอกไปเพราะว่าตัวละครพวกนี้สามารถข้ามหัว Orisa นะครับไม่ต้องสนใจมันแล้วก็ไปถล่มแนวหลังเขาได้ทำให้การเล่นของ Orisa มันจะเล่นยากขึ้นนะครับเขามาเล่นกันเพื่อนก็ไม่ดีอะไรอย่างงี้เล่นชนก็ไม่มีใครชนกับเขาก็เงาๆไปนะครับแต่ว่าตัวที่แพ้มากๆเลยอีกตัวหนึ่งก็คือ Zenyatta Orisa เนี่ยโคตรแพ้ Zenyatta เนื่องจากว่า Orb of Discord เนี่ยมันทำให้ลดเกราะของ Orisa ลง แล้วทำให้แม้ว่าคุณจะเปิด Fortify อยู่ คุณก็ยังโดน damage แรงอยู่ดีไอ้พวกตัวละครแท้งสายที่ไม่มีโล่เนี่ยก็คือจะลำบากอยู่แล้วเมื่อเจอกับ Zenyatta นะครับเป็นของแสลงกันเลย ยิ่งถ้าเกิดว่าคุณโดน Zenyatta ปาลูกประคำใส่จากระยะไกลเรื่อยๆเนี่ยบอกได้เลยว่ายืนไม่อยู่นะครับเอาไม่อยู่จริงๆ ทั้ง Fortify ทั้งควงหอกก็แล้ว แต่โดน Discord ติดตัวไว้เนี่ยยังไงก็ไม่ไหวครับสำหรับแผนที่ที่เหมาะกับการเล่น Orisa นะครับแน่นอนว่ามันก็ต้องเป็นด่านที่มันเป็นด่านแคบๆนะฮะเพราะว่าตัวละคร Orisa ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการใช้หอกต่างๆ ก็ต้องพึ่งให้ติดกำแพงด้วย ถึงจะทำ damage ได้เพิ่มขึ้น ถ้าควงหอกก็สามารถใช้ดันพื้นที่ได้แค่ในพื้นที่เล็กๆที่หนึ่งใช่ไหมฮะ ultimate ก็เหมือนกัน ถ้าอยู่ในพื้นที่ที่แคบก็ทำให้มันสามารถหลบได้ยาก แต่ถ้าเป็นด่านกว้างๆนี่คือไม่แนะนำเลยนะฮะปืนยิงไกลก็ไม่ค่อยทำ damage อะไรได้อยู่แล้วนะครับและสกิลอื่นก็คือไม่มีประโยชน์เลยดีกว่าสำหรับ Orisa ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมเพิ่งสังเกตว่าช่องผมเนี่ยทำเรื่องแท้งน้อยมากๆเลยนะฮะก็เดี๋ยวจะมาพยายามไล่เก็บเรื่องตัวแท้งให้ละกันนะครับมีหลายตัวที่ยังไม่ได้เล่นเลย เล่นแต่ support กับ DPS นี่คือแบบโหลงกันเต็มเลยนะ ก็ใครที่เป็นแฟนๆแท้งครับก็รอนิดนึงนะครับหรือว่าถ้าเกิดอยากได้ตัวไหนนะก็อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์บอกมาได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมโอเคสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับลาก่อนทุกคน